โอเคครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Dr. Top Channel นะครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับวู้ฮู้ วันนี้ครับเราจะมาอยู่กันในซีรีส์นะครับ Healthy Weight Loss นะครับ จะมีทั้งสิ้นนะครับ 30 วันนะครับ มันก็จะเป็นบทเรียนที่เขาเรียกว่าจะทำให้ท่านเนี่ยหุ่นดีสุขภาพดีตลอดชีวิตแน่นอนนะครับ ลองทำตามกันดูนะครับ มาเริ่มกันในวันที่ 1 กันครับ ซีรีส์วันแรกของเรานะฮะ อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะฮะ ก็คือ 5 ความจริงเกี่ยวกับการลดน้ำหนักที่คน 99% เนี่ยเข้าใจผิด แล้วพอเข้าใจผิดทุกอย่างมันก็ยาก ต้องบอกงี้ฮะว่าการลดน้ำหนักเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าง่ายแบบโคตรๆเหมือนที่ผมดูแลนักเรียน VIP เป็นพันๆคนเนี่ยนะฮะ ตอนแรกก็ยากมากเลย พอเข้าไปทำตามบทเรียนแป๊บเดียว โอ้โห ฟินๆนะครับ 5 โล 10 โลนี่มันแบบ easy มากๆนะฮะ ข้อแรกเนี่ยต้องบอกเลยครับ อันเนี้ยคน 99% เนี่ยเข้าใจผิดนะฮะ การลดน้ำหนักเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของแคลอรี่เท่านั้น เรามักจะได้ยินว่าเฮ้ยจะต้องนับแคลอรี่ให้เป๊ะๆๆถ้าอยากจะลดน้ำหนัก ถ้าอยากจะ lean ต้องทานน้อยกว่า 1,300 กิโลแคลอรี่ ถามว่ามันมีส่วนถูกต้องไหมมันก็มีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราจำกัดแคลอรี่เนี่ยนานไปนะครับ จะทำให้คอร์ติซอลฮอร์โมนเราหลั่งเยอะ ยิ่งเราเครียดมากเท่าไหร่ ยิ่งท่านทานต่ำกว่า 1,300 กิโลแคลอรี่นะ โอ้โห ร่างกายเราไม่ไหวเลยนะฮะ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายเราเครียดนะครับ ฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเจ้าฮอร์โมนคอร์ติซอลจะหลั่งมาก และจะหยุดการเผาผลาญไขมันนะครับ ร่างกายเรามีฮอร์โมน 2 ตัวนะครับที่เกี่ยวกับการลดน้ำหนักที่แบบเขาเรียกสำคัญมากๆ ฮอร์โมนพระราชาคือฮอร์โมนอินซูลินนะครับ ฮอร์โมนพระราชินีคือฮอร์โมนคอร์ติซอล ฮอร์โมนพระราชาเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เราควบคุมได้ลดแป้งลดน้ำตาลพวกนี้นะครับ ก็จะทำให้ร่างกายเราเผาผลาญไขมันมาเป็นพลังงาน แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ถึงเราควบคุมฮอร์โมนอินซูลินได้ แต่ฮอร์โมนคอร์ติซอลหลั่งเยอะ เพราะว่าความเครียด เพราะว่าเรานับแคลอรี่แบบบ้าคลั่งมากเกินไปนะฮะ แบบนี้อินซูลินก็หยุด ฮอร์โมนอินซูลินก็จะมีปัญหาเช่นกันนะครับ คราวนี้เนี่ยเวลาเรามองแต่แคลอรี่ท่านจะเห็นว่าถ้าเราบอกว่าปลาแซลมอน 1 ชิ้นนะครับ อาจจะมีสัก 200 กิโลแคลอรี่นะ ปลาแซลมอน 1 ชิ้นบวกไข่สัก 2 ฟองก็ได้ 300 กิโลแคลอรี่ประมาณนี้นะฮะ ดูแล้วมันก็ไม่เยอะใช่ไหมฮะ แต่ ตัวโดนัท 1 ชิ้นก็ 300 กิโลแคลอรี่ แล้วถ้าเรานับแต่แคลอรี่เราไม่ได้ดูสารอาหารเนี่ย ชีวิตเรามันจะดีไปได้ยังไง เราจะมีสุขภาพดีได้ยังไง เราจะลดน้ำหนักได้ยังไง ท่านทานปลาแซลมอน 1 ชิ้น ทานไข่ต้ม 2 ฟอง เทียบกับทานโดนัท 1 ชิ้นเนี่ย แคลอรี่เท่ากัน แต่ผลที่ได้มันต่างกัน ดังนั้นถ้าเรามุ่งแต่แคลอรี่ผมบอกเลยว่ามีปัญหาแน่นอนนะครับ เราควรจะเลือกทานอาหารที่อุดมไปด้วยสารอาหารเขาเรียกว่า nutrient dense แต่ว่าแคลอรี่ไม่สูงมากนักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนธรรมชาตินะฮะ ไม่ใช่ผงชงนะครับ ไม่แนะนำเลยนะครับ พวกน้ำดื่มอะไรที่มันมีแคลอรี่หรือมีความหวาน ใส่สารทดแทนความหวานก็ไม่แนะนำเช่นกันนะครับ ข้อที่2ครับ อันนี้ก็สำคัญครับ การออกกำลังกายอย่างหักโหมนะครับ ต้องบอกเลยว่าแทนที่จะช่วยท่านลดน้ำหนักนะครับ กลับทำให้กล้ามเนื้อท่านสลาย มวลกล้ามเนื้อท่านลดลง ระบบเผาผลาญท่านแย่ลง ไม่ใช่ว่าการลดน้ำหนักไม่ดีนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะไม่ใช่ว่าการออกกำลังกายเนี่ยไม่ดีนะครับ มันดีอยู่แล้วครับ แต่ว่าจะต้องทำให้พอดีกับร่างกายของเราทำให้พอดีกับจังหวะเวลานั้นของเราว่าร่างกายเราไหวแค่ไหน แล้วฝืนมันอีกนิดประมาณ 5-10% นั่นคือกำลังดีนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราออกกำลังกายอย่างหักโหม แล้วเราไม่คุมอาหาร แล้วก็มักจะมีคำพูดที่ว่าเฮ้ยเป็นหมูที่แข็งแรงไม่มีครับ เป็นหมูก็คือเป็นหมูฮะไม่มีหรอกหมูที่แข็งแรงมันก็แค่ข้ออ้างไปเรื่อยๆ ของคนที่คุมอาหารไม่ได้ หรือว่าคนที่ไม่เข้าใจการทานอาหารนะฮะก็อย่าไปได้สนใจคนพวกนั้นฮะปล่อยเขาไปนะครับ คือต้องบอกงี้ฮะว่าทำไมท่านจะต้องเป็นหมูที่แข็งแรงด้วยอ่ะท่านเป็นคนหุ่นดีสุขภาพดี ผิวพรรณดีที่แข็งแรงไม่ได้เหรอทำไมจะต้องทำให้ชีวิตมันดูไม่โอเคอย่างนั้นนะฮะเพราะนั้นเนี่ยการออกกำลังกายอย่างหนัก ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แนะนำให้ออกกำลังกายแบบสบายๆมากกว่าเช่นสัปดาห์หนึ่งสัก 3 ครั้งนะครับ ครั้งหนึ่งสัก 45 นาทีก็กำลังดีครับ แต่ถ้าเกิดบอกว่าจะออกทุกวันชอบออกทุกวันไม่เป็นไร แต่จะต้องมีวันหนึ่งหนักสลับวันหนึ่งเบาให้มันมี rest day หรือวันพักผ่อนทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยฟูกลับมาได้ แล้วการออกกำลังกายที่ผมแนะนำก็แนะนำเป็นกลุ่ม weight training นั่นเองนะครับ มาต่อกันข้อที่ 3 ครับ นั่นคือความเครียดนะครับ ความเครียดจะทำให้คอร์ติซอลฮอร์โมนเราหลั่ง ซึ่งนะฮะต้องบอกเลยว่าสิ่งที่ทำให้เราเกิดความเครียดมากที่สุดเนี่ยมันไม่ใช่การงานไม่ใช่เรื่องของความเครียดในโลกใบนี้ ซึ่งไอ้พวกนั้นมันเครียดอยู่แล้ว แต่การนอนเนี่ยแหละครับถ้าท่านนอนน้อยกว่า 6 ชั่วโมงเนี่ยคอร์ติซอลฮอร์โมนนี่กระชากเลยอินซูลินนี่พุ่งกระฉูดเลยรับรองนะท่านจะสะสมไขมันเยอะมากฮอร์โมนหิวฮอร์โมนอิ่มเนี่ยออกมามั่วซั่วไปหมดเลย ดังนั้นท่านจะพบว่าใครก็ตามนะ ที่นะครับนอนน้อยกว่า 6 ชั่วโมง จะหิวง่าย จะอิ่มยาก จะหงุดหงิดง่าย ประจำเดือนจะผิดปกตินะครับ ระบบเผาผลาญจะไม่ดี สิวจะขึ้นง่าย ทุกอย่างมันจะ hopeless ก็คือสิ้นหวังนั่นเองนะฮะ ดังนั้นควรนอนให้ได้มากกว่าวันละ 6 ชั่วโมง ถ้าได้สัก 7 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง นอน 4 ทุ่มตื่น 6 โมงเช้าได้ growth hormone ด้วยระบบเผาผลาญยิ่งดีเลยนะครับ คราวนี้มาต่อกันข้อที่ 4 ครับกล้ามเนื้อช่วยเผาผลาญไขมันนะครับได้แม้ในขณะพัก อันนี้สำคัญมากๆ ดังนั้นการออกกำลังกายที่แนะนำเป็น weight training สัปดาห์ละอย่างน้อย 2-3 วันเป็นหลักนะครับ ส่วน cardio นะครับเอาแค่พอเหงื่อออก เอาแค่พอใจเต้นก็อาจจะ เป็นวันที่เราพักก็ได้นะครับ ออกเล่น weight วันหนึ่งแล้วก็เดินเร็ววันหนึ่งเล่น weight วันหนึ่งเดินเร็ววันหนึ่งแบบนี้เป็นต้นนะครับ มาต่อกันข้อที่ 5 ครับ การลดน้ำหนักแบบยั่งยืนเนี่ย ต้องปรับนะครับ ต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตไม่ใช่แค่ diet ระยะสั้น ถ้าท่านไปนั่งเลือก diet ว่าฉันจะลดน้ำหนักใน 3 เดือน แล้วหลังจาก 3 เดือนท่านจะอ้วนกลับไปเหมือนเดิมเหรอ มันไม่ใช่เรื่องเลย ท่านควรจะเลือกการลดน้ำหนักที่ยั่งยืน ซึ่งการเลือกลดน้ำหนักที่ยั่งยืนจะต้องปรับวิถีชีวิต ปรับไปทีละนิดโดยที่ท่านไม่รู้ตัว ท่านจะผอม ท่านจะหุ่นดีตลอดชีวิต โดยการเปลี่ยนแปลงวันละนิดวันละหน่อย เช่น ไม่ว่าจะเป็นการตื่นตรงเวลานอนตรงเวลา เลือกอาหารได้ถูกต้อง การทานอาหารตามลำดับต่างๆนะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ หรือว่าเทคนิคการทำ IF ที่เป็น step ที่ถูกต้องนะครับ ที่ผมจะสอนไปเรื่อยๆนะฮะ ท่านก็ลองเข้าไปดูในช่องนะฮะ แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าเฮ้ยอยากจะได้ทางลัด อยากจะได้แบบทางตรงเลยนะครับ ไม่รอแล้ว อยากจะผอมเลยในเดือนนี้นะฮะขอเดือนเดียว3โล5โลเป็นไปได้ไหมบอกเป็นไปได้นะครับท่านสามารถ add ไปที่ LINE @Dr Top Store นะครับเพื่อไปลุยกันในคลาสล่าสุดของผมนะครับ The Fat Loss Master Class นะครับมีบทเรียนทั้งสิ้น นะครับ40 บทเรียนมี 21 บทเรียนหลัก 9 บทเรียนโบนัสนะครับแล้วก็ 10 ครั้งไลฟ์สดตอบคำถามนะฮะซึ่งเราจะเริ่มไลฟ์สดตอบคำถามกันแล้วนะครับทั้งปีเนี่ยผมก็จะอยู่ในคลาสคอยไลฟ์สดตอบคำถามนะครับแล้วก็คอยอัปเดตเรื่องการเรียนต่างๆนะฮะในปีนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆปีหน้านี่ไม่รู้จะมีไลฟ์สดหรือเปล่าแต่ปีนี้ยังมีอยู่นะครับก็ถ้าใครสนใจนะฮะเหมาะมากเลยสำหรับมือใหม่นะครับ มือใหม่นี่เหมาะแบบโคตรๆใครอยากลดน้ำหนักสัก5กิโลเหมาะโคตรๆนะครับหรือว่าใครอยากน้ำหนักเป็นร้อยอยากลด 10-20 โลเหมาะโคตรๆระดับกลางนะครับก็เหมาะนะครับน้ำหนักนิ่งก็เหมาะนะครับหรือจะเป็นระดับที่สูงมากๆแต่อยากทบทวนความรู้อยากขมวดความรู้หรืออยากที่เขาเรียกว่าทำให้มันลีนกันแบบสุดๆเลยนะครับตรงนี้เหมาะโค้ชที่จะเอาไปสอนนักเรียนนะครับเทรนเนอร์ต่างๆผมก็ว่ามันเหมาะนะฮะมันจะทำให้ ชีวิตของท่านเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดใน 21 วันนี้นะครับและท่านทำต่อไป 90 วันเนี่ยชีวิตท่านดีแน่นอนทำไมต้อง 21 วันเพราะว่า 21 วันเนี่ยมันจะเริ่มฝังเป็นกิจวัตรประจำวันของท่านแล้วพอท่านทำ 21 วันนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยต่อไปอีก 90 วันมันจะกลายเป็นนิสัยที่อยู่กับท่านไปตลอดชีวิตและเมื่อท่านสุขภาพดีหุ่นดีคนรอบข้างที่ท่านรักก็จะหุ่นดีสุขภาพดีด้วยนั่นเองนะครับโอเคครับท่านสามารถแอดไปที่ LINE นะครับ @Dr.Top Store เพื่อขอราคาพิเศษได้เลยนะครับผมลดให้แบบเขาเรียกว่าบ้าคลั่งเลยนะครับบ้าคลั่งเลยแล้วก็แถมชา Fuxian ไปให้ทานด้วยนะครับโอเคครับแล้วมาเจอกันในคลาสครับหวังว่าเราจะได้ไปลุยไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย